สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ รถสวยมีเสน่ห์สี่ประตูด้วยค่ะทุกท่านคันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max นะคะ ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเกียร์ดี ไม่ไอ ไม่ดัน ความร้อนปกติค่ะ กาวเดิมไม่เคยแกะ ไม่เคย remap นะคะ ห้องโดยสารกว้างๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน สามารถขับใช้งานกันได้ปกติเลยทีเดียว ได้ไปใช้งานคุ้มๆนะคะ รถสภาพสวยค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดีคัสซีสวย บอดี้บางๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักค่ะ สีมีริ้วรอยกันบ้างนะคะ เล่มโอนครบค่ะทุกท่านชื่อตรงเล่มนะคะ เจ้าของขายเองค่ะคันนี้ ภาษีปี หกเจ็ด ค่ะ รถอยู่แถวคลองเก้าธัญบุรีปทุมธานีนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านติดต่อกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายเข้าไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน เนื่องจากแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันอย่างไร ช่วยเป็นแรง support ให้ช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ กดติดตาม ได้หมดเลยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ